อยู่ ขันงงเลย โอ้ไซส์สวยตัวเนี้ย อุ้ย ตัวนี้ไซส์ดีเลย โอ้
นะ เอาปลาที่ทอดเมื่อกี้ครับลงไปผัดเลย นี่ ผัดให้มันเข้ากัน แล้วก็
เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่พี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอดเลย
ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาเกาะแมวครับตกปลาจวดปลาโป่ง วันนี้ผมใช้กุ้งเป็นนะกุ้งเป็นตัวเล็กๆเนี่ยตัวนี้เดียวเองเท่ากุ้งฝอยเลย เกี่ยวหางข้อที่สองนะครับ ไม่รู้จะเป็นไงบ้างนะ นี่ เกี่ยวงี้ แล้วตีออกไปเลยครับ โดน ปลาอะไร วิ่งตามนะปลาอะไรเนี่ย ไอ้จวด มาแล้วครับไอ้จวดตัวแรก ตด โดน ปลาอะไร นี่ปลาจวดใสสวย ใสสวยเลยครับ อยู่ นี่ไอ้จวดอีกแล้ว อยู่ปลาอะไรไม่รู้ โอ้โหดึงโคตรแรงเลย ไอ้จวด สวย ดึงยังไอ้โป่งเลยดึงคันเบ็ดวูบลงเลย อยู่ แน่นเลย โอ้โหกินคันงงเลย นี่ ไทยสวย จวดครับ ติด อยู่ คันงงเลย กูไซส์สวยตัวเนี้ย อุ้ย ตัวนี้ไซส์ดีเลย โอ้ อยู่ นี่ จวดมาอีกแล้ว ครับมาดูผลงานวันนี้ครับนี่ตกปลาจวดเกาะแมว ได้ 2 4 6 7 ตัว พอดีไม่ได้ถ่ายได้แค่นี้ครับปลาไม่กิน แต่ก็ได้กับข้าวนะ เดี๋ยวไปดูครับว่าผมจะเอา ปลา7 ตัวนี้ไปทำเมนูอะไรดูครับ ครับมาดูเมนูวันนี้ปลาจวดที่ตกได้มา 6-7 ตัวเอามาทอดก่อนครับ นี่ทำแล้ว ได้กับข้าวครับมื้อหนึ่ง เดี๋ยวดูว่าผมทอดแล้วผมจะไปทำอะไรต่อ ทอดให้เหลืองกรอบก่อนนะครับ ครับเนี่ย ทอดปลาเหลืองกรอบดีแล้ว นะสวยงาม ตามท้องเรื่องตักขึ้นครับ เดี๋ยวผมเอามาผัดนะวันนี้ทำเมนู ปลาจวด ทอด ผัดพริกสด นี่ ครับมาแล้วมาผัดกันตั้งมันแล้ว ผัดพริกสดครับเมนูง่ายๆ แซ่บๆนี่พริกกระเทียมครับ เป็นไง หอมฉุยฉุนแล้วเนี่ย ปรุงรสเลยครับ น้ำปลา ฝาเขียวหน่อยครับ
น้ำตาลนิดนึง ปลาผมทอดไม่ได้หมักนะทอดแบบจืดๆอ่ะเพราะเราต้องเอามาผัดอีกนี่น้ำตาลนิดนึง ผงนัวนิดนึง นี่ <coughs> ฉุนแล้ว เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนครับ อร่อยเฉย เอาปากอีกนิดนึง พอดี นี่ครับ ใส่ใบมะกรูดฉีกครับ ให้มันหอม หอมเลยเนี่ย นะ เอาปลาที่ทอดเมื่อกี้ครับลงไปผัดเลย นี่ เดี๋ยววันหลังจะไปแก้มือใหม่ครับ อันนี้ก็ได้กับข้าวอยู่ นี่ ผัดให้มันเข้ากัน แล้วก็ ใส่กะเพราครับ นี่ ให้กะเพราสลดเลย คล้ายๆผัดกะเพรานะครับ อันนี้ใส่ใบมะกรูดด้วย ใส่กะเพราเข้าไปฉุนขึ้นมาเลย ไปครับเดี๋ยวตักใส่จานกินข้าวครับเรียบร้อย มาครับพี่น้อง FC กินข้าวนะครับเรียบร้อย ผัดปลาจวด พริกสด นี่ครับหลายคนอยากเห็นปลาเต็กเล้งที่ผมตกมาเอาทำอะไร นี่ครับ ผมผ่าหลังเห็นไหม ผ่าหลังแล้วก็ หมักแล้วตากแดดครับ อันนี้ตัวมันยาวนะผมตัดครึ่งเวลาทอดมันจะทอดง่าย เนื้อเหมือนปลานี่เลยปลาที่เขาขายเป็นวงๆอ่ะ ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรเป็นปลาทะเล คล้ายๆกันครับตากแล้วเอามาทอด มา กินปลาจวดเราก่อนครับ นี่ จวดผักพริกสด กะเพราใบมะกรูดนี่ มันกินทอดกรอบๆกินได้ทั้งก้างเลย อร่อยเฉยครับ เหมาะเลยครับ เล้งเล็กเล้ง ดูเนื้อมัน อร่อยนะครับตากแดด จวด หลังมาแก้มือใหม่ครับถ้าปลามันเข้าดีๆนะ โอ้โหตกเพลินเลยวัดเอาวัดเอา เดี๋ยวลองไปกลางคืนมั่ง อร่อยเชยครับ ตากไว้ ทอดไว้กินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ